ฝนตกหมดมื้อหมดคืน เดี๋ยวพาไปเบิ่งน้ำสระ เบิ่งเด้อล่ะจ้า มีแต่น้ำ น้ำเต็มเลย แต่ว่าอยู่ในสระจะเป็นจั่งใด โอ้ย <laughs> เบิ่งหว่านข้าวไป เบิ่งน้ำ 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 เบิ่ง เดี๋ยวนะ อันนี้คือเขียวกล้า กล้า กล้า ตกกล้าไว้ถ้าซ้ำ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งน้ำ ว่าลาวตกหลายๆ มื้อจะได้หลายส่ำใด มันสูบเข้าหรือสูบออกเนาะน้ำ สงสัยจะเป็นสูบออกเนาะ จะให้ชม บริเวณรอบนาเลย น้ำท่วม นี่สระ น้ำก็มีแน่อยู่ ตกหมดคืน เฮาก็หยุดนี่จ้า แต่มื้อคืนนี่ ฝนเฮาก็หยุด เบิ่งเด้อล่ะ แต่ว่าหญ้าก็หลายๆ เด้ไฮ่นี่ ตอนนี้ก็บ่มีหญ้าแล้ว น้ำท่วมแล้ว บรรยากาศทุ่งนา น้ำท่วมข้าวแล้ว พุ้นน่ะ นกก็บินไป นกก็ฮ้อมออกจากรังได้ ว่าแม่นคนโลด ฝนตกสองมื้อสามมื้อ แม่นเด้ อาทิตย์นี้ตกทั้งอาทิตย์เลย สูบน้ำออกจากข้าว ข้าวฮ่อมกะหว่านเนาะ <laughs> ข้าวฮ่อมกะหว่าน เสียงสูบน้ำออกจากข้าว คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณนะคะที่มารับชม